สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่กรมความร่วมมือระหว่างประเทศหรือ Thailand International Cooperation Agency เรียกสั้นๆว่า
TICA ครับผม วันนี้นะครับเราก็จะมาดูกันครับว่า TICA มีภารกิจอะไรบ้าง แล้วก็สำคัญต่อกระทรวงการต่างประเทศอย่างไรครับ ไปติดตามกันครับผม
ตามกันมาค่ะ
ปีนี้นะครับผมก็เป็นปีที่ครบรอบ 10 ปีของ TICA นะครับ ซึ่ง TICA มีภารกิจหลักในการส่งเสริมความร่วมมือเพื่อการพัฒนาของไทยกับประเทศต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการทูตเพื่อการพัฒนาและการทูตสาธารณะครับผม
ใช่ค่ะ เวลาเราพูดถึงความร่วมมือเพื่อการพัฒนานะคะ สามารถไปได้ทั้งการให้ทุนอบรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในสาขาเกษตร สาขาสาธารณสุขหรือสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วหลาย ๆ คนค่ะอาจจะสงสัยค่ะว่าทำไมเราถึงต้องมี TICA ในกระทรวงการต่างประเทศ อยากให้ทุกคนมองว่าจริง ๆ แล้วค่ะ เครื่องมือเหล่านี้นะคะ คือเครื่องมือทางการทูตค่ะที่ทำให้ไทยเนี่ยได้สามารถกระชับความสัมพันธ์กับประเทศต่างๆ รวมไปถึงได้แสดงศักยภาพและความเชี่ยวชาญของเรา เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าคนที่ทำงานจริง ๆ เขาทำกันยังไงค่ะ
ไปดูกันครับ
อีกหนึ่งงานหลักของ TICA นะคะ คือการให้ทุนค่ะกับชาวต่างชาติ อยากจะให้ดาริกาจากกองทุนเนี่ยบอกเรานิดนึงว่าเราให้ทุนกับใครแล้วให้ทุนอะไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับทุนการศึกษาของ TICA นะคะก็จะมีทุนระดับปริญญาโทแล้วก็ทุนฝึกอบรมที่ให้กับชาวต่างชาติค่ะมาศึกษาแล้วก็ดูงานในประเทศไทยค่ะ
เราให้ทุนสาขาไหนบ้างคะอยากให้ยกตัวอย่างบ้าง
ค่ะสำหรับสาขาที่โดดเด่นของเรานะคะก็จะมีด้านการเกษตรความมั่นคงทางอาหารค่ะด้านสาธารณสุขแล้วก็จะเป็นประเด็นสิ่งแวดล้อมรวมถึงหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
อ๋อก็เหมือนกับเวลารัฐบาลประเทศอื่นๆให้ทุนกับเรา อันนี้ก็เป็นเหมือนประเทศไทยให้ทุนกับชาวต่างชาติเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็เป็นหนึ่งในการขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของไทยในมิติเก่าของการพัฒนาคนค่ะ
หลายคนอาจไม่ทราบนะคะ ว่าผู้ชมทางบ้านก็สามารถเป็นอาสาสมัครกับ TICA ได้เหมือนกันค่ะ อยากให้พูดถึงอาสาสมัครเพื่อนไทยนิดนึงค่ะ
ครับโครงการอาสาสมัครเพื่อนไทยนะครับหรือว่า Friends from Thailand เรียกสั้นว่าโครงการ FFT ก็เป็นโครงการที่ส่งอาสาสมัครไปปฏิบัติงานด้านการพัฒนาในต่างประเทศนะครับก็จะเป็นผู้ที่มีอายุระหว่าง 21 ปีถึง 45 ปี แล้วก็ไปปฏิบัติงานอย่างต่ำ1ปีครับ
แล้วอยากให้ยกตัวอย่างค่ะว่าไปประเทศไหนไปทำอะไรบ้างค่ะ
ครับก็อย่างเช่นไปที่เวียดนามเนี่ยก็ไปสอนภาษาไทยให้แก่นักศึกษาชาวเวียดนาม อย่างเช่นไปที่เคนยาเนี่ยก็สอนด้านการเกษตรให้นักศึกษาชาวเคนยาแล้วก็ดูแลศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงที่นั่นด้วยครับแล้วก็อย่างเช่นไปที่ญี่ปุ่น ก็ไปทำด้านการพัฒนาท่องเที่ยวในหน่วยงานท้องถิ่นที่เมืองที่ญี่ปุ่นครับ
สำหรับการดำเนินงานของ TICA นะครับเรามีบทบาทความร่วมมือในหลายทวีปทั่วโลกนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นคือแอฟริกาครับผมซึ่งวันนี้เราอยู่กับตัวจริงของแอฟริกานะครับขอพี่ขานเชิญยกตัวอย่างโครงการเด่นๆของแอฟริกากับ TICA ครับ
ครับในวันนี้จะขอยกตัวอย่างประเทศโมซัมบิกนะครับซึ่งเรามีโครงการทั้งการพัฒนาชุมชนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็ในปีนี้เราจะเริ่มโครงการส่งเสริมศูนย์บ่มเพาะธุรกิจ SME ด้วยครับซึ่งโครงการเหล่านี้นอกจากจะเป็นด้านการพัฒนาแล้วยังส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนต่อประชาชนด้วยครับ
โอ้สุดยอดมากครับ นอกจากนี้นะครับเราก็ยังมีบทบาทของ TICA กับองค์กรระหว่างประเทศอื่นๆ ซึ่งขอเชิญกล้วยหอมยกตัวอย่างนิดนึงครับผม
ค่ะใช่แล้วค่ะ TICA นะคะให้ความสำคัญกับการดำเนินงานความร่วมมือเพื่อการพัฒนาในรูปแบบพหุภาคี โดยเฉพาะความร่วมมือใต้ใต้และไตรภาคีด้วยค่ะ โดยที่ผ่านมานะคะ เราได้ร่วมเปิดตัวโครงการ Flagship Project ร่วมกับหน่วยงานภายใต้สหประชาชาติ ไม่ว่าจะเป็น UNFPA WHO ITC ที่ช่วยส่งเสริมการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ครับผมนั่นก็คือตัวอย่างของ TICA ทั้งในระดับทวิภาคีและพหุภาคีครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนจะได้รู้จักและก็เข้าใจถึงภารกิจของ TICA ในการส่งเสริมการต่างประเทศของไทยมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับใครอยากติดตามผลงานของ TICA เพิ่มเติมเนี่ยสามารถติดตามตามเว็บไซต์ข้างล่างนี้ได้เลยครับผม
ค่ะก่อนจากกันไปนะคะ อยากจะชวนท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ร่วมสนุกกับเราในวาระครบรอบ 10 ปี TICA ค่ะเราแจกกระเป๋าน่ารักน่ารักนี้ทั้งหมด 10 ชิ้นนะคะ อยากให้ตอบมาว่า FFP ย่อมาจากอะไรค่ะใบว่ามีคำตอบในคลิปที่ดูเมื่อกี้นะคะ ส่งคำตอบมาที่อีเมลด้านล่างนี้เลยค่ะ แล้วก็ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ช่องทางของกระทรวงการต่างประเทศนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ